ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฝ่ายปฏิบัติการก็เชื่อมั่นว่าการผลักดันน้ำออกสู่ทะเลด้วยเรือกว่าพันลำจะสามารถทำให้น้ำลดลงได้นะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าโครงการเรือประชาอาสาดันน้ำออกทะเลนั้นรัฐบาลได้น้อมนำพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงใช้เรือผลักดันน้ำลงสู่ทะเลประสบความสำเร็จเมื่อสิบปีก่อนค่ะ พิธีเปิดปฏิบัติการเรือประชาอาสาดันน้ำออกทะเลที่บริเวณสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานปล่อยเรือเพื่อเร่งผลักดันน้ำไหลลงมาจากภาคเหนือให้ออกสู่ทะเลนะคะในจุดนี้มีเรือกว่าห้าร้อยลำจากทั้งหมดของโครงการที่กำหนดไว้กว่าพันลำและเป็นจุดหนึ่งในทั้งหมด สี่สิบสอง จุดของแม่น้ำสายเจ้าพระยาจากที่กำหนดไว้สามสายแม่น้ำด้วยกันนะคะ โดยแม่น้ำสายบางปะกงมีเรือร่วมสามร้อยลำส่วนแม่น้ำสายท่าจีนก็มีอีกสามร้อยลำและคาดการณ์ว่าโครงการผลักดันน้ำด้วยเรือจะสามารถผลักดันน้ำลงสู่ทะเลได้ห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ และระหว่างกล่าวเปิดโครงการนะคะนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าการระบายน้ำสู่ทะเลเป็นอีกโครงการหนึ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะมุ่งมั่นเร่งระบายน้ำเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนและนับเป็นวิธีที่เสริมธรรมชาติได้ดีที่สุดและทำได้อย่างรวดเร็วและย้ำว่ารัฐบาลได้น้อมนำพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงใช้เรือผลักดันน้ำลงสู่ทะเลประสบความสำเร็จเมื่อสิบกว่าปีก่อนมาเป็นแนวทางปฏิบัติและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ ด้านนายปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ฝ่ายปฏิบัติการแสดงความเชื่อมั่นว่าปฏิบัติการในครั้งนี้จะช่วยผลักดันน้ำลงสู่ทะเลได้ทันทีนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาพร่องลงไปแล้วก็จะทำให้น้ำที่ท่วมอยู่ในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไหลเข้ามาแทนที่ นอกจากนี้ยังเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนกรุงเทพค่ะ